<laughs> เมนูไข่มดแดง <laughs> นี่นะคะ ขอบคุณทุกทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ น่ากินน่ากินนะคะย่าอบชัยน่ากินมาก เดี๋ยวต้องสั่งอีกแล้วเนี่ย <laughs> ได้มาสองอย่างแล้วยังไม่ได้กิน
อ่านี่ ม้วนกับม้วนใช่ไหม
ม้วนกับกวน ม้วนกับกวนก่อน
ม้วนกับกวน
แล้วก็ม้วนสอง อันนี้กวน
โอ้ขายดีมาก นี่นะคะ ทุกคนย่าอบย่าอบว้ายอยากกินอยากกิน <laughs> อันนี้ม้วน มีม้วนกับกวนนะคะ อันนี้กวน
ม้วนต้องบอกด้วยนะครับว่าม้วนหน้าม้วนหลัง
<laughs>
ของจริงเลยนะ
โอ้ทุกคนว่าจะลงไลฟ์นะทุกคนอ่าใครมีธุระย่าอบทำงานได้เลยนะคะย่าอบ
ลงของจริงเลย
เดี๋ยวเอาสักเอาสักชุดด้วย เอาไข่อะไรดีเรา
สั่งทานที่นี่โอเคไปนั่งรอได้นะครับ
เอาเอาไข่กวนชุดหนึ่ง
สั่งสั่งเลยใช่ไหม
ไม่กวนนะ
จานแล้วไข่ไข่กวนอันหนึ่งจานแล้วก็
<laughs> จากไข่กวน
อันนี้ อันนี้ไข่ม้วนสองชุดนะคะ
ครับเดี๋ยวมาก่อนได้ครับ
บรรยากาศบรรยากาศนะคะโอ้ยเชฟของเรานะคะ เชฟของเรานะคะ เสียงดีดีนะคะนี่ ทำกับข้าวก็เก่งอีก
หันไปมองอย่างงี้ใช่ไหมใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่มองอยู่เอ๊ะไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจพี่
ยินเสียงมาใช่เลยใช่ไหม
ใช่เลยพอได้ยินเสียงเพลงมันเหลว <laughs> ปั๊บไปข้าไปถักอยู่
มันใช่ไหม มันแล้ว ภาษาบ้านเราก็มันแล้วอะนะ
มันแหละ ไปข้าไปถักอยู่
เอานี่ออกก่อน อ่าค่อยเข้า
อยู่ไกลๆนะเดี๋ยวจะเกะกะเขานะคะ โอ้ลูกค้า ลูกค้าเข้าแถว <laughs> ลูกค้าเข้าแถวนะคะทุกคน นี่ทำไข่กวนไข่ม้วนนะคะ นี่อยู่นี่นะคะ
จ้า
เดี๋ยวเราจะเกะกะเขา ทุกคนขอเวลาอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ดูพี่เขาทำอันนี้น่ากินนะคะ <laughs> นี่พี่เขาทำน่ากินมากค่ะ ไข่กวนไข่ม้วนนะคะ เป็นชุดนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่แพงนะคะ
เฮ้ยกาญจนาแบบไหนวะกาญจนา
<laughs> เดี๋ยวมีผักสลัดนะคะ ทุกคนนี่เป็นผักสลัด
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวไม่นานครับ
ไม่เป็นไรค่ะ รอได้ค่ะ
ครับไม่นานครับ
อร่อยรอได้
ทำไมอร่อยนี่รอนานนี่เดือดร้อนนี่เนาะ
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มทำงานนะคะ ทุกคนพรุ่งนี้ก็เริ่มทำงานนะคะ <laughs> ย่าอบขอบคุณน้องนุ้ยสวัสดีค่ะ มีผัวแล้วบอนะคะสวัสดีค่ะพี่จอบนะคะใช่พี่จอบไหมอ่ะไม่ใช่เหรอ
อะไรไม่ใช่ผมคนเหนือแหละคนที่นี่แหละ
คนลำปาง
อ๋อครับ
<laughs> มีผัวแล้วบอกใครนะ <laughs> พี่จอบนะคะใช่ไหม
ผมคนพะเยาเนี่ยฮะแต่ไป ที่ใต้
มีผัวแล้วบอกพี่เฟยจ๋าน้องนุ้ยน้องนุ้ยขอบคุณค่ะน้องนุ้ยสวัสดีค่ะ
ก็กลับมาช่วงโควิดเลย
อันนี้ก็อยู่
เลย
ริมกวานพะเยา
ครับ
<laughs> อยู่ริมกวานพะเยาหน่อยเจ้า
แค่ขายสองวันครับ
ดีแล้วค่ะ เยอะ
ไหนเนี่ยเขา
มาอยู่ที่ร้านอ่าตอนเช้าเช้าเสาร์อาทิตย์ก็มีของกินของขายนะคะ ริมกวานนะคะ ริมกวานพะเยา
ใช่
ตอนนี้เรามารอไข่ ไข่อยู่นะคะ ไข่กวนนะคะ ไข่กวนไข่ไข่น้ำไข่ทอดนะคะ ไข่ดาว <laughs> พี่กาแฟมีผัวแล้วบอกพี่กาแฟ มีผัวแล้วบอกคุณนุ้ยยิ้มมานะคะ ขอบคุณมีผัวแล้วบอกเด้อ <laughs> น้องนุ้ยขอบคุณ
แป๊บนึงนะจ๊ะไส้กรอกกำลังมาจ้ะ
ค่ะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ของน้องเอาไข่ไข่กวนเด้อ
จ้า
แต่ว่าเอาใส่
กลัวพ่อค้ากันแล้วกันนะกลัวพ่อค้าไม่ไหวแล้ว
เอาเอาใส่กล่องกลับบ้านเอาใส่กล่อง
เออ
อ่านี่นี่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่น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 
เออย่อนานจะวิ่งจะวิ่ง
นั่นนั่นนั่น
มันจะติดจะงอยข้างหน้า
ก็ยังดิ้น เออ
โอ้ทุกคนน่ากินมาก
ก็ไม่รู้ใครไปซื้อมาขี้ๆนี่ก็
<laughs> แม่นิวบอกว่าน่ากินจังเลยนะคะ น้องนิวถ้ามาก็ตรงนี้เลยนะคะ
อยู่แค่ไหนอ่ะ อยู่ที่อยู่แค่ไหน
อยู่อยู่เชียงไหมอยู่เชียงไหม
เชียงใหม่โอเคมาเลยมาพะเยาเลย
อยู่เชียงไหม อ่าอยู่เชียงไหมมาพะเยาเลย
เชียงใหม่มาพะเยาเนอะ
<laughs> น้องนิวน้องนิวมาพะเยาเนอะ
ไข่กวนของลูก อ่าหยิบช้อนแล้วก็ซอสได้เลย ถ้าเกิดลูกนั่งที่โต๊ะนี่ก็มันมีซอสอยู่ที่โต๊ะ
มีโต๊ะนั่งนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีโต๊ะนั่งอยู่นะคะ หรือว่าตรงโน้นก็จะมีม้าหินอ่อนวางนะคะ ริมกวานก็นั่งได้หมดเลยนะคะ นี่ก็มีโต๊ะวางให้นั่งโต๊ะเล็ก
เหลืออะไรขาดอะไร
ๆนะคะ
ไข่ม้วน
เดี๋ยวถ้าได้ไปจะไปกินบ้างค่ะมาเลยเดี๋ยว อ่าทักมาพี่กาแฟจะพามานะคะน้องนิว
ไม่ใช่ม้วนไข่กวนใช่ไหม นั่นนะ
เราก็มาเกะกะพ่อแม่ค้านิดนึง <laughs> นี่นะคะ ของก็ ก็น่ากินเนาะ ทุกคนตามตามสบายเลยนะคะเดี๋ยวเออเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะคะ
ม้วนเลย
ทุกคนเนาะ